สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าภารกิจของคุณในชาติภพนี้ ภารกิจของคุณในชาติภพนี้คืออะไร แล้วก็มาดูดวงกันนะคะ ในชาติภพนี้คุณมีจิตวิญญาณของความเป็นหมอ ความเป็นครู การเยียวยารักษาคนไข้ คุณลงมาเกิดเพื่อที่จะรักษาคนป่วย หรือเป็นครูบาอาจารย์ค่ะ ในชาติภพนี้คุณอาจจะได้เรียนเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล เป็นนักสมุนไพร เป็นเภสัชกร คุณมีพลังของพระแม่ตรีศักติและพระศิวะเจ้า ชาตินี้คุณจะมีบุญบารมีถึงด้วยความมั่งคั่งร่ำรวย สติปัญญาและความเข้มแข็งกล้าหาญ คุณเกิดมาหลายชาติภพนะ เนี่ยได้ไพ่ต้นปริชาติเนี่ย คุณเกิดมาหลายชาติหลายภพ เนี่ยคุณมีพลังของความเยียวยารักษา คุณเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับ การร้องรำทำเพลงอ่ะ มีความเป็นศิลปินในตัว ชอบฟังเพลง ชอบเต้นรำ ในชาตินี้คุณอาจจะ เป็นแดนเซอร์ก็ได้นะ เป็นคนชอบ เต้นระบำอ่ะ ชอบเต้นระบำ ชอบไล่รำอะไรแบบเนี้ย คุณมีจิตวิญญาณของความเป็นหมอ คุณเกิดมาหลายชาติ ในชาติเนี้ย คุณจะได้พัฒนาจิตวิญญาณของคุณน่ะ ให้มันสูงส่งขึ้น ไพ่ ไพ่พระศิวะนาฏราชเนี่ยก็หมายถึงคนที่ชอบเกี่ยวกับการเต้นรำนะ ชอบเรื่องการเต้นรำ เป็นคนที่ชอบเรื่องการร้องรำทำเพลง การทำอาหาร การร้องเพลง การเต้นรำ ในชาติเนี้ยคุณอะจะมีพรสวรรค์ในเรื่องการร้องเพลงเนี่ยใบเนี้ยจะเกี่ยวกับการร้องเพลง การเต้นรำ การทำอาหาร คุณจะสามารถเอาชนะ ศัตรูหมู่มาร คุณมีพลังเกี่ยวกับเนี่ยการเป็นจิตแพทย์ การเยียวยารักษาคนไข้ คุณลงมาเพื่อเยียวยารักษาแผลใจ สมัยอยู่บนสวรรค์สามีเจ้าชู้มาก ชาตินี้ก็ อาจจะอยู่เป็นโสดไม่แต่งงานก็ได้ คือคุณลงมาเกิดเนี่ยเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองอะ การที่คุณลงมาเกิดในชาตินี้คือคุณก็ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของตัวเองจากที่มันแย่เนี่ยให้มันดี ดีขึ้น คุณเป็นคนที่มีความรู้นะ มีความสนใจทางด้านวิทยาศาสตร์ สมุนไพรยารักษาโรค ในการมาเกิดครั้งนี้คุณจะมีอิสระในการดำเนินชีวิต คุณมีความสนใจทางด้านยาสมุนไพร คุณมีพลังของพระแม่ตรีศักติ พระแม่อุมา พระแม่ลักษมี พระแม่สุรัสวดี คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คุณมีสติปัญญา มีความสวยงาม แล้วก็มีความรู้ที่ดี เป็นคนที่จิตใจรักความยุติธรรม เป็นคนกล้าหาญ เป็นคนเข้มแข็ง คุณเป็นคนรักความยุติธรรม คุณเป็นคนที่มีเสียงดนตรีในหัวใจ ชอบโป้งโป้งชึ่ง ชอบชะละล่า ชอบเต้นจำบะอะไรประมาณเนี้ย คือคุณเป็นคนที่แบบ คือมีความสนุกสนานร่าเริง มีเสียงดนตรีในหัวใจ ชอบเต้นจำบะ ชอบสนุกสนานอ่ะ ชอบแบบเต้นเด้งหน้าเด้งหลังอะไรเต้นกระเด้วกระเดี่ยวอะไรแบบเนี้ย คือคุณเป็นคนที่ ชอบเต้นรำ ชอบฟังเพลง ชอบไปเที่ยวกลางคืน ชอบแดนซิ่งอะไรสักอย่างอะค่ะ แล้วก็มาดูสรุปกันเนาะ ในชาติเนี้ยคุณอาจจะได้เป็นครูบาอาจารย์สอนคนก็ได้นะ มีโอกาสสูงมากที่จะได้เป็น ครูบาอาจารย์ คุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงนะ แบบ เป็นคนที่ ชอบแอบทำอะไรโดยไม่บอกใคร คุณเป็นคนที่ แอบทำอะไรผิดๆโดยไม่บอกใคร แล้วก็มารู้สึกเป็นทุกข์หรือแอบทำเรื่องไม่ดีแล้วก็มาทุกข์อ่ะ ในชาตินี้คุณอาจจะได้เนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ได้รับราชการ คุณได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หรือเทวทูตบนสวรรค์ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คอยปกป้องคุ้มครองคุณน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะจะประสบความสำเร็จในด้านการเงินการงาน มีคนเชื่อถือในฝีมือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน อย่างมาก แต่คุณน่ะแอบทำบางอย่างที่มันผิดๆอ่ะ แล้วทำให้ตัวเองอ่ะเป็นทุกข์ ในชาติเนี้ยคุณน่ะ ทำงานค่อนข้างหนัก อาจจะไม่สบายเพราะทำงาน ในงานที่คุณทำเนี่ยก็เป็นงานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว ไพ่ใบนี้ก็เป็นพยาบาล เป็นหมอนวด นักกายภาพบำบัดก็ได้ ในชาติภพเนี้ยคุณทำงานค่อนข้างหนัก คุณมีจิตที่แบบไม่ค่อยสะอาดอ่ะ มันเป็นจิตของปีศาจอ่ะ ในชาติภพเนี้ย คุณมีความคับแค้นใจ ในชาติภพนี้นะ คุณมีความคับแค้นใจ คุณมีจิตอาฆาตพยาบาท แล้วสิ่งเนี้ยมันหล่อหลอมให้คุณเนี่ยทำในสิ่งที่มันไม่ดี ก็เลยทำให้คุณเนี่ยจะมีปัญหาตามมาเยอะ แต่คุณเป็นคนที่ชอบเก็บตัวทำงานนะ เป็นคนที่แบบ คุณเป็นคนที่ชอบเก็บตัว ชอบเก็บตัวทำงาน แล้วก็เก็บเงิน แล้วคุณก็เป็นคนที่รสนิยมดีนะเนี่ย เป็นคนที่รักสวยรักงาม เป็นคนรสนิยมดี เป็นคนมีเสน่ห์ คือคุณเป็นคนที่แบบ จะว่ารสนิยมดี แล้วก็ใช้เงินเก่ง หรือเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้นะ คือเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่ฉลาด มีเสน่ห์ รสนิยมดี เป็นราชินี เป็นคนที่แบบ ค่อนข้างจะ กินหรูอยู่สบายอะไรเงี้ย แอบแอบ เขาเรียกว่าแอบแอบแบบ ประมาณฟุ่มเฟือยหน่อยๆอ่ะ คุณมีศัตรูนะ มีคนจ้องเล่นงาน คนที่ไม่ชอบคุณ คนที่จ้องเล่นงานคุณ คนที่คิดไม่ดีอ่ะคุณ มันมีค่ะ เนี่ย มีคนจ้องเล่นงาน มีการพังทลาย มีโดนวางระเบิด มีคนจ้องเล่นงาน มีความเสียหายเกิดขึ้น บุคคลคนนั้นเนี่ย ก็เป็นคนในอดีตชาติที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกับคุณน่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณ เป็นเพศตรงข้าม เป็นคนรักอะไรอย่างเงี้ย เจ็บช้ำเพราะคนรัก เจ็บช้ำเพราะคนรัก คุณอาจจะไม่ค่อยสมหวังในความรักเท่าไหร่เนี่ย คุณไม่ค่อยสมหวังในความรักเท่าไหร่ คุณก็เลยหันไปสนใจในเรื่องที่มันเกี่ยวกับไสยศาสตร์ เหมือนกับว่าความรักของคุณน่ะ มันอาจจะไม่สมหวังอ่ะ คุณก็เลยหันไปสนใจงานสะสมงานอดิเรก การสะสมของเก่า การเล่นแร่แปรธาตุหรืองานอะไรบางอย่างอ่ะ เหมือนกับว่าคุณน่ะ ในชาติเนี้ย ไม่ค่อยสมหวังในเรื่องความรักเท่าไหร่ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ย หันหน้าเข้าสู่ด้านมืด เพราะว่าชีวิตรักของคุณเนี่ย มันไม่สมหวัง มันแบบเนี่ย มันเป็นไอ้นี่เลยอ่ะ มันวุ่นวาย มันเป็นกรรมเก่า มันเป็นคู่เวรคู่กรรม มันก็เลยทำให้ การที่คุณไม่สมหวังในความรักเนี่ย มันทำให้คุณน่ะ หันหน้าเข้าสู่ด้านมืด แล้วก็สิ่งเนี้ย มันจบลงไม่ดีเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ